ดูกันนะครับ ยังมีสีออกแดงๆอยู่นะครับ คานย่างนี่มีความนิ่มกว่าของ ส่วนอื่นนะครับได้เป็นเนื้อล้วนไหมครับได้ติดด้านท้องมานิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องนักชิมในตำนานครับ วันนี้เราได้ เนื้อมากับแซลมอนนะครับ มีอยู่2ร้าน เราจะมารีวิวกันนะครับวันนี้ส่วนเนื้อเราได้มาจาก บ้านบีฟนะครับเดี๋ยว ที่ตั้งหรือว่าที่อยู่ของร้านเราจะขึ้นให้ทีหลังนะครับ แล้วส่วนแซลมอนนะครับเราก็ได้มาจากร้านแซลมอนพรีเมียมนะครับอยู่แถวสุขสวัสดิ์นะครับเราก็มาเริ่มส่วนเนื้อของฮัมกันเลยนะครับ ถ้าออกเสียงผิดต้องประทานโทษด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อส่วนที่อยู่บนด้านหลังวัวนะคะ คือมันจะนูนๆขึ้นมาหรือที่เรียกว่าโหนกอะค่ะ เนื้อส่วนนี้จะมีแบบมันแทรกอยู่ปะปนเป็นจำนวนมากนะคะ เหมาะสำหรับเอามาทำชาบูแบบสไลด์บางๆ ปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วส่วนต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของล้ำนะครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อส่วนสะโพกนะคะ เป็นส่วนที่เป็นแบบเป็นเนื้อแดงอะค่อนข้างจะแบบว่า 5% ของวัวทั้งตัวจะมีส่วนนี้นะคะ อันนี้เนื้อจะเข้มข้นรสชาติจะแบบละมุนลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้มา3ส่วนด้วยกันนะครับ อันนี้คือส่วนสุดท้ายแล้วนะครับพิคาย่านะครับ
เนื้อส่วนนี้นะคะจะมี ลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยม เป็นส่วนที่ติดกับเนื้อสะโพก ซึ่งกล้ามเนื้อส่วนนี้จะทำงานหนัก ทำให้เนื้อส่วนนี้มีรสชาติที่ชัดเจน และมันมีกลิ่นหอมมากนะคะ
ครับเนื้อเราก็ได้มาสามอย่างเท่านั้นนะครับ เราเลือกเซตปาร์ตี้มานะครับเราก็มาเริ่มชิมกันเลยนะครับ เราทางร้านก็ได้ให้น้ำจิ้มแจ่วมานะครับเรามาชิมเนื้อส่วนฮับกันเลยนะครับ เนื้อก็ยังมีความชุ่มของเนื้ออยู่นะครับยังไม่แห้งเกินไปเพราะเราสั่งเป็นมีเดียมมานะครับ อร่อยนะครับ เรามาชิมเนื้อ ตัวต่อไปนะครับ เป็นส่วนของล้ำนะครับ น้ำยังเยิ้มอยู่เลยนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นกันนะครับถ้าใครเป็นสายเนื้อนี่ต้อง ร้านนี้เลยนะครับ นี่ก็มีส่วนของ มันจะมีของเอ็นนะครับแทรกอยู่ นะตัวเนื้อสุดท้ายนะครับ ก็เป็นพริกไทยย่านะครับ ดูกันนะครับ ค่อนข้างจะ ยังมีสีออกแดงๆอยู่นะครับ คันย่างนี่มีความนิ่มกว่าของ ตัวอื่นนะครับขนาดชิ้นก็ พอๆกันนะแต่พี่คันย่างนี่นิ่มกว่านะครับน้ำจิ้มแจ่วเขาก็ค่อนข้างจะเผ็ดนะครับแซ่บเลยนะครับทางร้านก็มีผักมาให้แก้เผ็ดนิดนึงนะครับโหระพาให้มาเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลองมาชิมแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มบ้างนะครับเพราะผมจิ้มไปหลายอันแล้ว ชิ้นค่อนข้างใหญ่ครับต้องเคี้ยวนานหน่อยครับ ก็มีรสชาติของเครื่องเทศที่เขาหมักมาอยู่นะครับ แต่ถ้ากินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแล้วเนี่ย จะเด็ดเลยครับเพราะมันเผ็ดนะครับมีมันแทรกนะครับ ลองดูครับจิ้มกับน้ำจิ้ม โหระพาสักหน่อยนะ เรามาดูร้านที่2เลยนะครับข้าวผัดของร้าน แซลมอนพรีเมียมนะครับมันก็จะมี ไข่ดองน้ำปลานะครับอันนี้เป็นเซต ผักครับมากินกับเป็นยำแซลมอน ทางร้านให้มานะครับ เพราะว่าเราสั่งแซลมอนมาเยอะ5 ขีดนะครับ ดูข้างในได้เป็นเนื้อล้วนไหมครับได้ติดด้านท้องมานิดหน่อยนะครับทางร้านก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มาให้ด้วยแล้วก็มีพวกวาซาบิครับโชยุอ๋อยังมีอย่างนะครับที่เราสั่งมา หัวปลาครับแซลมอนซีอิ๊วเอาซื้อหนึ่งครับโปรโมชั่นร้านแถมอีกหนึ่งนะครับ ก็เลยได้เป็น2เราก็มาเริ่มชิมกันเลยนะครับ ข้าวผัดกุ้ง ไม่รู้ว่ากุ้งได้กี่ตัว ก็อร่อยนะครับไม่ได้ข้าวไม่เละเกินไปครับ ผัดก็น้ำมันไม่เยิ้มนะครับเด็กๆน่าจะชอบครับ มาลองกันที่ไข่ดองนะครับ เยิ้มมากเลยครับไข่แดงเต็มๆซัดเลยครับ เค็มมาก <laughs> เพราะเรากินเปล่าๆนะครับไม่ได้กิน กับรสชาติมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ เค็มๆไข่แดงเยิ้มๆนะครับ ได้กินกระเทียม ต่อไปนะครับมาลองที่ตัวแซลมอนนะครับ แบบว่า แน่นๆเลยครับในกล่อง เราชิมว่าสดไม่สดนะครับ ดูน่าจะเขาน่าจะแล่แช่ไว้ในตู้แล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่มีกลิ่น เดี๋ยวลองจิ้มกับวาซาบิดูนะครับ แล้วก็โชยุ วาซาบิตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นออก น้ำๆนะครับ ไม่ได้เป็นก้อนๆเป็น น่าจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าร้านก็ให้น้ำจิ้ม ซีฟู้ดมาเหมือนกันนะครับ มากินกับ ตัวแซลมอนนะครับ ใช้ได้ครับมีความเปรี้ยวเผ็ด ของน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นะครับ นี่ก็เป็นผักที่เขาให้มากินคู่กับแซลมอนนะครับ แก้เผ็ดอะไรกันว่าไปครับ อ๋อยังมี หัวปลา นึ่งซีอิ๊วนะครับ หัวปลาแซลมอน หัวปลาแซลมอนนี่จะมันตรงส่วนหัวมันจะเยอะนะ เนื้อก็จะมีอยู่ ด้านบนหัวนิดนึงครับแล้วก็ตรงคีบมันก็ยังจะมีเนื้ออยู่นะครับ ต้องระวังก้างเลยนะครับ เราชิมน้ำตัวนึ่งซีอิ๊วนะครับ รสชาติก็เค็มไม่มากครับกำลังดีครับบางร้านอาจจะเค็มซดน้ำได้เหมือน หัวปลานึ่งซีอิ๊วปกตินะครับจากการที่เรากินมาแล้วทั้งสองร้านนะครับ เนื้อพวกเนื้อของบ้านบีฟนะครับถ้ากินแล้วร้อนนะครับน่าจะอร่อยครับแต่ก็โอเคเลยครับเนื้อกับน้ำจิ้มที่เราได้มาถ้าเป็นผมนะครับผมจะมีคะแนนเต็ม คือ 5 กะโหลกครับคะแนนเต็มน่าจะให้เขา4เลยนะครับ เพราะว่าของพวกนี้กินร้อนๆกินกับน้ำจิ้มแจ่ว อร่อยมากครับแล้วส่วนร้านแซลมอนพรีเมียมนะครับแซลมอนก็อาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่เพราะว่าเขาน่าจะ แล่ไว้แล้วก็แช่ในตู้แต่พวกอย่างอื่นพวกหัวปลาแซลมอน นึ่งซีอิ๊วนี่ก็โอเคครับอร่อยเลยครับ ผมก็ให้4เหมือนกันครับ4กะโหลครับแซลมอนให้3ครับเพราะมันไม่สดนะฮะ แซลมอนก็ทั่วไปนะ ถ้าตัวข้าวผัดกุ้งนะครับ ก็ดีครับไม่มีน้ำมันไม่เยิ้มข้าวก็ไม่เละจนเกินไปนะครับอันนี้ผมก็ ให้4ไปเลยครับไข่ดองน้ำปลานะครับนี่ผมก็ไม่ได้ค่อยได้กินเท่าไหร่ครับผมให้เขา 3.5 เลยครับเราก็ชิมมาทั้งหมดแล้วนะครับทั้ง2ร้านเดี๋ยวเราก็จะอาจจะขอตัวไปกินให้เรียบร้อยก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องนักชิมในตำนานด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวร้านไหนกันหรือว่าเราจะมาทำอาหารหรือว่าพากันไปที่ไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เช็ดเหงื่อหน่อยไหม
เออมีเหงื่อไหมเนี่ย
เหงื่ออะไรเหงื่อจมูกออกเลยอะ
เออเช็คกันดิ โอ้
หลังเปียกชุ่มเลย ก็ว่าทำไมเปิดแอร์ยังไงวะไม่เย็น
เป็นการถ่ายทำที่
ร้อนมากนะในห้อง
ไม่แต่กล้องนี้มันนิ่งกว่านะถ้าเกิดอย่างนั้นนะลองดิ
เราไปขยับนี่มานี่
เออเธอไปเธอไป เมื่อติดประตูเลย สองจะได้หายหิวนะเอ้า เครื่องนี้ถ่ายอยู่แล้ว
ไม่นายหิวไปนานอ๋อ เฮ้ยไข่ไม่ชิมนะไข่ชิมน้ำมาเลย
เปลืองพื้นที่ ชิมชิม
ฮะ
กระดึบ มีสี่อัน